ฝนที่จะมาเติมในช่วงนี้ไปจนถึง 29 กันยายนนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหลายฝ่ายประเมินว่าน่าจะไม่พอสำหรับการเติมน้ำในเขื่อนนะคะแล้วก็ต้องประเมินยาวกันไปถึงช่วงแล้งในปีหน้าด้วยค่ะดังนั้นเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะคะไปพูดคุยกันกับทางอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะคือน้ำบาดาลในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างข่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะกลายเป็นแรงสำคัญค่ะที่จะไปช่วยเหลือเกษตรกรหรือว่าประชาชนที่อยู่ในภาวะขาดแคลนน้ำได้นะคะซึ่งท่านอธิบดีอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะจากการประเมินข้อมูลในช่วงเวลานี้ค่ะสำหรับสถานการณ์ฝนที่มาเติมในบ้านเรานะคะคือหลายฝ่ายประเมินกันไว้แล้วว่าระดับน้ำมันอาจจะไม่เพียงพอต่อการที่ประชาชนต้องการใช้ในช่วงฤดูกาลในปีหน้าในส่วนนี้ค่ะทางกรมเองจะเข้ามาตอบโจทย์หรือว่าแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ครับตอนนี้ทางกรมนะครับก็เราก็พยายามที่จะสำรวจพื้นที่ที่ประชาชน ขาดแคลนน้ำนะครับ โดยเฉพาะน้ำอุปโภคบริโภค ตอนนี้เรากำลังเร่งสำรวจเพื่อช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่ที่มีปัญหาประสบภัยแล้งซ้ำซากอยู่ในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับ ขณะนี้เราได้ให้เจ้าที่ลงพื้นที่ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเราเห็นว่าน้ำต้นทุนในเขื่อนเนี่ยตอนนี้มีประมาณสัก 51-52% นะครับเมื่อน้ำผิวดินมีน้อยเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็จะหันมาใช้น้ำใต้ดินหรือน้ำบาดาลนะครับซึ่งน้ำบาดาลในรอบแต่ละปีเนี่ยเราสามารถที่จะนำขึ้นมาใช้ได้ประมาณสัก
ค่ะ
45,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ทีนี้ในรอบปีที่ผ่านมาโดยปกติแล้วเนี่ย ประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยจะใช้น้ำบาดาลประมาณสัก 15,000 เราก็ยังเหลืออีกประมาณสัก 30,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งเป็นปริมาณน้ำที่สามารถจะเยียวยาหรือพอช่วยเหลือประชาชนได้นะครับเพราะว่าเขื่อนทุกเขื่อนถ้าเรากักเก็บเต็มน้ำทั้งหมดเนี่ยได้
ค่ะ
80,000 นะครับวันนี้มีอยู่ประมาณสัก 52% 52% ก็ประมาณสัก 40,000 นะครับ 40,000 นิดๆเราแต่ใน 40,000 ของน้ำในอ่างเก็บน้ำหรือในเขื่อนทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้หมดนะครับทั้ง 40,000 จะต้องมีเหลือน้ำไว้ต้นทุนเพื่อรักษาระบบนิเวศเนี่ย ประมาณ 24,000 ซึ่งคิดเป็น 30% ของ 80,000 เพราะฉะนั้นเราจะมีน้ำที่ใช้อยู่ประมาณสักหมื่นปลายๆนะครับ 16,000 หรือ 17,000 เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าประชาชนเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงน้ำบาดาลซึ่งผมในนามที่กำกับควบคุมดูแลเรื่องทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเราก็พยายามที่จะสำรวจหาแหล่งน้ำว่าอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนบริเวณใดขาดแคลนน้ำนะครับการสำรวจหาแหล่งน้ำใหม่ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเราพยายามสำรวจในพื้นที่ที่แหล่งน้ำที่มีระดับลึกขึ้นนะครับปัจจุบันนี้กรมเนี่ย พยายามเจาะบ่อบาดาลที่มีขนาดกว้างขึ้นนะครับเดิมทีจะเจาะ4 นิ้ว 6 นิ้วเราก็จะเจาะ12 นิ้วจนปัจจุบันนี้เราเจาะ บางบ่อเนี่ย24 นิ้วหรือ50 เซนติเมตรแล้วนะครับซึ่งเราก็จะได้น้ำปริมาณที่มากและประชาชนเนี่ย
ค่ะ
เมื่อสูบมาแล้วเราสามารถที่จะเอาไปทำอะไรก็ได้ทั้งภาคเกษตรนะครับ ภาคอุปโภคบริโภคหรืออุตสาหกรรมได้บางส่วนครับ
ค่ะ คือการเติมน้ำใต้ดินในช่วงเวลานี้ค่ะทำอย่างไรได้บ้างคะแล้วก็ผลออกมาเป็นอย่างไร เพราะเห็นเมื่อวานนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ไปดูเรื่องของการพัฒนาเรื่องของน้ำบาดาลน้ำใต้ดินเหมือนกัน
การเติมน้ำใต้ดินในปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทางราชการ ทำการเติมน้ำใต้ดินหรือชาวบ้านเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ
ค่ะ
ในปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำที่ทุ่งบางระกำที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เราทำทั้งสิ้น500 บ่อปัจจุบันนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งประชาชนในพื้นที่ตอบรับ เป็นอย่างดีครับอย่างน้อย บริเวณทุ่งบางระกำนั้นเป็นพื้นที่ที่ปกคลุมชั้นบนด้วยดินเหนียว ปกคลุมประมาณตั้งแต่ 3 เมตรนะครับจนถึง 10 เมตร ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็ไปเอาเครื่องมือหรือรถเนี่ยไปเจาะ เพื่อให้ดินเหนียวเนี่ยออกแล้วเติมกรวดทรายลงไปเมื่อเวลาฝนตกลงมา น้ำเนี่ยจะซึมผ่านดินเหนียวเนี่ยได้น้อยมากนะครับเราไปเอาดินเหนียวออกปุ๊บ เอากรวดทรายใส่เวลาฝนตกน้ำเจิ่งนอง น้ำก็จะไหลลงไปสู่ชั้นบาดาล เพราะพ้นจากดินเหนียวระดับ 10 เมตรลงไปแล้วนะครับข้างล่างจะเป็นทรายและกรวด ตรงนี้จะเป็นอาศัยเป็นที่อยู่ของน้ำบาดาลหรือน้ำใต้ดินนะครับพอเวลาหน้าแล้งเนี่ยเราก็สามารถนำน้ำเนี่ยกลับขึ้นมาใช้ได้
ค่ะ
ประโยชน์ที่สองคือ ทุ่งบางระกำเนี่ยเมื่อฝนตกน้ำจะท่วมขังทุกปี เพราะว่าน้ำฝนไม่สามารถซึมผ่านดินเหนียวได้นะครับ
ค่ะ
เมื่อเราทำลักษณะบ่อวงที่จะให้น้ำ500 บ่อที่ไปในทุ่งบางระกำเนี่ยทำให้ เมื่อฝนตกมาแล้วเนี่ยน้ำที่จะขังบริเวณตาม สวนไร่นาต่างๆนะครับที่ประชาชนเนี่ย ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยน้ำก็จะซึมลงไปชั้นใต้ดินอันนี้ก็เป็นการลดปัญหาน้ำท่วมขังน้ำเจิ่งนองน้ำไหลหลากในบริเวณทุ่งบางระกำได้ด้วยครับในปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งในปี 64 นี้นะครับขณะนี้เราได้รับงบประมาณกลางอีกจำนวน 1,000 บ่อนะครับ 1,000 บ่อเนี่ยเราทำทั่วประเทศ ขณะนี้เรา ทางกรมกำลังสำรวจนะครับหาพื้นที่ เป้าหมายที่เราจะทำ ขณะนี้ได้รับงบประมาณแล้วนะครับ คิดว่าเดือนหน้าเนี่ยเราจะเร่งสำรวจเราสำรวจแล้วนะครับเราจะเร่งขุดเจาะบ่อวงซึ่งเป็นบ่อเติมน้ำใต้ดิน ขณะนี้นะครับเจ้าที่เราของกรมเนี่ยมีเป้าหมายมีพื้นที่กำหนดค่าพิกัดนะครับจุดที่จะทำบ่อเติมน้ำทั้งสิ้น ในจำนวน 1,000 บ่อทั่วประเทศแล้วครับ
ค่ะท่านอธิบดีคะคือนิดนึงนะ กรมอุตุนิยมวิทยาบอกไว้ว่าช่วงตั้งแต่วันนี้ค่ะจนถึง 29 กันยายนเนี่ยจะมีปริมาณฝนตกกระจายในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเลยประมาณ60% ถึง 80% เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้เราจะมีโอกาสที่จะเก็บน้ำไปอยู่ใต้ดินให้เป็นธนาคารน้ำใต้ดินได้มากแค่ไหนประเมินได้ไหมคะ
ถ้าพื้นที่ที่เราทำเนี่ยครับในสมมติเรามีของเก่ากับของใหม่รวมแล้ว 1,500 บ่อนะครับ ก็ยังมีปริมาณที่น้อย ยังน้อยมากอยู่นะครับเพราะการทำการเติมน้ำใต้ดินเนี่ยมันเป็นการช่วยนะครับ
ค่ะ
ช่วยกักเก็บน้ำไว้ลงใต้ดินสิ่งที่จะกักเก็บน้ำได้ดีที่สุดนะครับที่ให้น้ำลงใต้ดินคือป่าธรรมชาตินะครับเมื่อฝนตกลงมาต้นไม้เนี่ยครับจะขังหรือชะลอการไหลของน้ำน้ำก็จะซึมลงสู่ใต้ดินการที่เราไปทำบ่อ
ค่ะ
ดักน้ำไว้ตาม จุดต่างๆเนี่ยครับเพราะพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ย320 ล้านไร่นะครับซึ่งกว้างใหญ่มหาศาลเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆทำโดยอาศัยความร่วมมือของท้องถิ่นนะครับเราประสานกับท้องถิ่นประสานกับจังหวัดประสานกับอำเภอเพื่อทำแหล่งเติมน้ำใต้ดิน ปีนี้เป็นปีแรกเราเพิ่งเริ่มทำนะครับผมคิดว่าถ้าเราทำสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยการเก็บกักน้ำเนี่ยก็จะเป็นการสะสมน้ำใต้ดินไว้
ค่ะ
มากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับเมื่อเวลาหน้าแล้งประชาชนก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ
ค่ะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเวลาที่ประชาชนเจอปัญหาภัยแล้งอะค่ะบางส่วนเลือกที่จะใช้วิธีการไปขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลด้วยตัวเองบางครั้งขุดเจอน้ำบ้างก็โชคดีไปได้น้ำขึ้นมาใช้นะคะบางส่วนเขาขุดไม่เจอน้ำในส่วนนี้ค่ะเราลงไปให้ความรู้กับประชาชนอย่างไรบ้างทั้งเรื่องของการขุดเจาะบ่อบาดาลหรือแม้แต่กระทั่งการช่วยทำธนาคารน้ำเพื่อที่จะเก็บน้ำใต้ดินเอาไว้อะค่ะท่านอธิบดีค่ะ
เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินทางกรมได้ จัดทำคู่มือนะครับวิธีการเติมน้ำและบอกวิธีการว่าแต่ละพื้นที่ควรทำอย่างไรและพื้นที่ตรงไหนเหมาะสมเนี่ยกรมเรามีคู่มือเนี่ยที่จะแจกนะครับประชาชนสามารถมาติดต่อรับได้ สำนักงานป่าไม้เขตสำนักงาน บาดาลเขตทั่วประเทศเรา12เขตหรือที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่อง ที่ประชาชนเดือดร้อนเกี่ยวเรื่องในการขุดเจาะบ่อบาดาลเรามีแอปบาดาลโฟไทยนะครับประชาชนสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าถ้าเข้าไปดูในแอปบาดาลโฟไทยแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า ข้อมูลแหล่งน้ำบาดาลใต้ดินเนี่ยเราจะบอกอยู่ว่าตรงไหนมีน้ำขนาดไหนมากน้อยเพียงใดถ้าเรา เปิดดูในข้อมูลแล้วสงสัยนะครับเราติดต่อมาได้ที่กรมนะครับกรมยินดีที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแหล่งน้ำใต้ดินถ้ายังมีปัญหาอีกเรามีหน่วยงานของเราคือนักธรณีที่พร้อมเครื่องมือเราจะยินดีที่จะไปช่วยรีซีทหรือสำรวจแหล่งน้ำบาดาลใต้ดินให้กับประชาชนเพื่อประชาชนจะได้ไม่ผิดหวังในการขออนุญาตและขุดเจาะบ่อบาดาลจะได้น้ำบาดาลตามที่เราต้องการนะครับ
ค่ะที่ผ่านมาจะได้ยินเสมอเลยค่ะเวลาประชาชนขอให้ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลเนี่ย1ใช้ระยะเวลายาวนานมากแล้วก็2มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงอะค่ะท่านอธิบดีเราจะอธิบายจะชี้แจงยังไงดีคะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้เกิดจาก ค่าอนุญาตในการขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับแต่เป็นค่าจ้างในการขุดเจาะบ่อบาดาลเพราะว่าการขุดเจาะบ่อบาดาลเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของบ่อถ้าบ่อใหญ่มากแล้วลึกก็จะเสียเงินเยอะ ถ้าขุดบ่อ เล็กแล้วก็ไม่ลึกมากก็ใช้เงินไม่มากนะครับเพราะขนาดของบ่อเนี่ยมีขนาดแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของประชาชนที่จะใช้น้ำบาดาล
ค่ะ
ประเด็นที่สองขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำบางแห่งนะครับอย่างเช่นกรุงเทพนะครับหรือปริมณฑลเนี่ยเรามีชั้นน้ำบาดาลอยู่8ชั้น ปัจจุบันนี้ชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับ ชั้นน้ำบาดาลเสียหมดเพราะว่าการสร้างบ่อในอดีตนั้นที่ผ่านมาสร้างบ่อไม่ดีเมื่อสร้างไม่ดีน้ำเค็มนะครับที่หนุนขึ้นมาก็จะแทรกลงไปในชั้นน้ำบาดาลชั้น1ชั้น2ชั้น3ซึ่งมีความลึกอยู่ประมาณ ไม่เกิน150เมตร
ค่ะ
ทีนี้เมื่อชั้นน้ำบาดาลชั้นบนเค็มเราต้องขุดบ่อลงไป ในระดับที่มากกว่า200เมตรถึง350เมตรนะครับ เมื่อเราขุดบ่อบาดาลที่ลึกลงไป เราต้องใช้อุปกรณ์หรือท่อนะครับ ซึ่งมีขนาดหนาและใหญ่ การขุดเจาะบ่อบาดาลก็จะเสียค่าใช้จ่ายในขนาดท่อนะครับรวมทั้ง เครื่องจักรในการขุดเจาะเพราะฉะนั้นจะเสียค่าใช้จ่ายมากบ่อบาดาลในกรุงเทพถ้าขุดเจาะลงไป 300-400 เมตรนะครับท่อก็ต้องใช้ท่อเหล็กและเหล็กก็ต้องมีความหนาเพราะข้างล่างมีแรงดันมากถ้าเราใช้ท่อที่บาง ก็ข้างล่างมีแรงดันของน้ำมากนะครับก็จะทำให้บ่อเนี่ยบุบหรือบี้แล้วก็จะเสียเราก็ไม่สามารถที่จะสูบน้ำขึ้นมาได้ ถ้าบ่อบาดาลลึกเราก็ต้องใช้ปั๊มที่มีขนาดใหญ่นะครับหรือ submerse ที่มีขนาดใหญ่แรงม้ามากก็จะเสียค่าใช้จ่ายมากบ่อบาดาลขนาด8นิ้วผมยกตัวอย่างนะครับขนาด 8นิ้วเนี่ยถ้าลึกอยู่ประมาณสัก300เมตรเนี่ยบ่อหนึ่งเกือบล้านบาทนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการขุดเจาะเกิดจากอะไรเกิดจากเราขุดตื้นไม่ได้เพราะว่าน้ำเค็มน้ำเค็มจากอะไรเกิดจาก เอกชนนะครับหรือประชาชนหรือคนที่เคยขุดเจาะบ่อบาดาลในอดีตสร้างบ่อไม่ดีเมื่อสร้างบ่อไม่ดีน้ำเค็มแทรก เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะทำให้เราขุดเจาะบ่อบาดาลลึกขึ้นไปเรื่อยๆเราจะเสียค่าใช้จ่ายมากแต่ถ้าพวกเราช่วยกันนะครับช่วยกันสอดส่องดูแลว่าบ่อที่ไม่ได้อนุญาตที่ไม่ได้มาตรฐาน มาปรึกษาหารือกับเจ้าที่นะครับของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเรายินดีนะครับให้คำแนะนำในวิธีการสร้างบ่อหรือบ่อที่ไม่ได้อนุญาตนะครับประชาชนช่วยแจ้งมาที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ เรามีเบอร์ที่จะให้ประชาชนสามารถร้องเรียนเข้ามาได้เราจะได้ช่วยกันตรวจสอบรักษาชั้นน้ำบาดาลไว้ให้ยั่งยืนไว้ให้คนในอนาคตนะครับลูกหลานเราจะได้มีโอกาสใช้น้ำบาดาลนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
น้ำบาดาลก็จะมีอายุการใช้ที่ยืนยาวนานนะครับ
ค่ะ
เพราะปัจจุบันเนี่ยน้ำผิวดินเนี่ยหนึ่งน้อยลงสองน้ำคุณภาพอาจจะไม่ดีนะครับเนื่องจากมีสารปนเปื้อน มียาฆ่าแมลงมีทุกอย่างมีสิ่งปฏิกูลนะครับเดี๋ยวนี้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาใช้น้ำบาดาลทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะท่านอธิบดีคะอย่างที่เรียนแจ้งประชาชนที่กำลังชมอยู่ว่ามีปัญหาบ่อน้ำบาดาลที่อาจจะขุดเจาะไม่ได้มาตรฐานแล้วไปส่งผลกระทบต่อเรื่องของน้ำเค็มที่ลุกล้ำเข้ามาค่ะเกิดขึ้นเฉพาะที่กรุงเทพมหานครหรือว่ามีปัญหากระจายไปในพื้นที่จังหวัดอื่นด้วยค่ะ
มีปัญหาทุกที่ครับทางอีสานก็ขุดเจาะบ่อบาดาลไปเจอชั้นเกลือนะครับถ้าขุดลึกเกินไปไปเจอชั้นเกลือเกลือก็ขึ้นมาก็เกิดการเค็มทางภาคใต้
ค่ะ
อย่างเช่นแถวนครศรีธรรมราชเมื่อก่อนขุดเจาะบ่อสัก100-200 เมตรนะครับเดี๋ยวนี้ขุดต้องถึง 250-300 เมตรเหมือนกันนะครับเพราะเกิดจากน้ำเค็มแทรกถ้าบ่อลึกค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยต้องช่วยกันนะครับในการสร้างบ่อ ต้องให้เจ้าที่รัฐนะครับเรายินดีที่จะให้คำแนะนำหรือออกแบบให้ในการสร้างบ่อถ้าเราไปจ้างเอกชน เขาสัญญาว่าขุดเจาะบ่อบาดาลให้ผู้ว่าจ้างได้รับน้ำเท่านั้นเขาไม่ได้สนใจหรือจิตสำนึกอาจจะมีบ้างแต่ไม่มากนักทำให้การสร้างบ่อไม่ดีใช้ไปแค่ไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีบ่อก็จะเสียหายบ่อบาดาลถ้าสร้างดีมีอายุอยู่มากกว่า
อืมค่ะ
40-50 ปีนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลคุณศักดาวิเชียรศิลป์นะคะก็อธิบายถึงเรื่องของการขุดเจาะบ่อบาดาลรวมถึงการทำธนาคารน้ำด้วยเก็บกักน้ำเอาไว้ในช่วงที่มีปัญหาภัยแล้งนะคะวิธีการเจาะชั้นดินเหนียวข้างบนนะคะแล้วก็ให้ด้านล่างเนี่ยมีช่องมีโพรงเพื่อที่น้ำเนี่ยจะได้ระบายลงไปอยู่ด้านล่างเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยการจะขุดเจาะบ่อบาดาลต้องได้มาตรฐานนะคะเพราะว่าไม่งั้นที่สุดแล้วใช้ได้ไม่นานอาจจะมีปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำได้แล้วก็เสียหายไป
ค่ะคือวิธีการในการให้มีธนาคารน้ำใต้ดินอยู่นี้เนี่ยตั้งเป้าหมายกันเอาไว้นะเวลานี้อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ท่านอธิบดีบอกนะคะว่าประมาณ
ค่ะ
1,000 แห่งทั่วประเทศอันนี้เนี่ยเป็นโครงการเพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำทั้งในภาวะน้ำท่วมน้ำแล้งเริ่มจริงๆเนี่ยเขาใช้เงินงบประมาณเป็นงบกลางประจำปี
ค่ะ
2563 ก็เริ่มกันตั้งแต่ 1 กันยายน
ค่ะ
2563 ไปสิ้นสุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 เดี๋ยวรอดูแล้วการจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าน้ำที่มีทั้งหมดนี้เนี่ยต้องนำไปใช้คือแบ่งสัดส่วนกันให้ดีไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคน้ำสำหรับทำการเกษตรรวมถึงน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศ
ค่ะ